เราเข้าข่าวนี่เลยครับน้องโอ้โห
เรามาข่าวของหนุ่มแชยังกันดีกว่านะครับ
พ่อรูปหล่อ
ที่เพิ่งจะมาเปิดคอนเสิร์ตไปนะครับพี่อองก็ได้ไปมา
ครับ
แล้วก็มีการถ่ายรูปกับหนุ่มแทยังไปด้วยนะครับนี่เรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของเขาเลยในเมืองไทยครับโอ้โหบรรยากาศจัดเต็มมากๆครับ
ครับผม
จัดเต็มความมันนะครับเอาใจสาวๆ VIP ชาวไทยกันแบบไม่ยั้งเลยครับสำหรับหนุ่มมาเท่แทยังนะครับแห่งวง Big Bang ที่ครั้งนี้ก็ขอมาโชว์เดี่ยวในคอนเสิร์ต 2015 แทยัง World Tour Rise in Bangkok ครับโดยครั้งนี้นะครับก็จัดขึ้นที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นโซโล่คอนเสิร์ตครั้งแรกในไทยของเขาด้วยแหละครับ งานนี้แม้จะไร้เงาเพื่อนๆในวงนะครับอย่างที่เคยมา แต่ว่าครั้งนี้ครับหนุ่มแทยังก็สามารถเอาอยู่ แล้วก็สามารถกุมใจแฟนคลับได้อยู่หมัดเลยครับ เพลงแรกของเขานะครับก็คือเพลง Body ที่มาพร้อมกับแสงสีเสียงที่จัดเต็ม ให้ทุกคนเนี่ยลุกขึ้นมาแดนซ์ไปกับลีลาการเต้นสุดพลิ้วของเขา ก็ต่อกันด้วยนะครับเพลง Superstar Move แล้วก็ You Are Mine ครับซึ่งทุกคนเนี่ยก็พร้อมส่งเสียงกรี๊ดให้กำลังใจเขากันอย่างดังสนั่นลั่นฮอลเลยครับ
คอนเสิร์ตของแทยังนะครับไม่ได้มีเพียงแค่เพลงเร็วให้ทุกคนได้สนุกกันยังมีเพลงเพราะๆอย่าง I Need a Girl นะครับแล้วก็มีการเลือกสาวผู้โชคดีนี้ขึ้นมาบนเวทีมาร่วมโชว์เขาอีกด้วย
ครับ
นะครับนอกจากนั้นยังมีเพลง Eyes Nose Lips นะครับเพลงเพราะสุดซึ้งที่กวาดรางวัลด้านดนตรีมาแล้วมากมายจากเกาหลีนะครับต่อด้วยเพลง Just Look at Me นะครับที่แฟนๆพร้อมใจกันถือป้าย Only Look at You YB นะครับเพื่อแสดงกำลังใจและก็แสดงความรักต่อแทยังครับในคอนเสิร์ตในครั้งนี้นอกจากแทยังจะขนเพลงในอัลบั้ม Rise มาให้ฟังกันอย่างเพียบแล้วนะครับเขายัง entertain แฟนคลับอย่างเต็มที่โดยการทำเซอร์ไพรส์จับรางวัลแจกรองเท้าให้กับแฟนคลับอีกด้วยนะครับ
เนี่ยผมอยากได้มากเลยรองเท้าเขาเนี่ย
จริงมาก
ครับ
เขายิบแซงหรือเปล่าครับถ้าไม่ยิบแซงนี้ผมว่าของคุณเจ๋งกว่านะครับสุดท้ายแทยังนะครับยังปิดคอนเสิร์ตโซโล่สุดมันในครั้งนี้ด้วยเมดเล่เพลงฮิตอย่าง
ครับผม
Bad Boy แล้วก็ Fantastic Baby ด้วยแล้วก็สัญญาว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของ Big Bang
เมื่อวานคุยกับพี่ออมไปเมื่อวันก่อน
อ๋อไปมานี่ท้องยังไปอีกเหรอ
ถามพี่ออมว่าพี่ออมครับพี่ออมท้องไม่ใช่หรอแล้วแทยังก็ถามพี่ออมเหมือนกันนะว่าแล้วคุณท้องคุณยังมาอีกหรอ
เออ ใครถามแทยังอ๋อเขารู้จักกับแทยัง
แทยังคือเขาไปถ่าย คือเขาได้ไปถ่ายรูปด้วยกัน
อ๋อแล้วแทยังถามนี่อยู่ท้องอยู่ยังมาอีกเหรอโอ้โห
ใช่ แล้วพี่ออมก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็น big fan ของแทยัง
อ๋อแล้วคุณโด่งไปด้วยไหม
นะครับ ไปเขาเป็นสาวกเกาหลีกันสองคนนี้
อ๋อเหรอเออเจ๋งๆผมเคยได้ยินมาแต่ผมไม่คิดว่าแบบเอ้ยเขาใกล้คลอดเต็มทีแล้วไหมเหรอ
โอ้โหใช่ครับประมาณอีก2 เดือน 3 เดือน
เหรอ
ท้อง7 เดือนแล้วมั้ง
แล้วแทยังนี่คุณลองบอกความ popular ของเขาดิคุณนี่อยู่ทางสถานีดนตรี
เขาเป็นแฟชั่นไอดอลนะครับฝั่งเกาหลีเลยคือแบบว่าคนเกาหลีก็จะมีการแต่งตัวตามเขาเยอะอะไรเงี้ยเขาแต่งอะไรใส่อะไรปุ๊บของนั้นราคาขึ้นหมดเลย
เออ อ๋อเหรอ จริงป่ะ
จริง
และไอ้รองเท้าที่คุณบอกว่ามันเจ๋งนี่ทำไมไอ้รองเท้าของแทยัง
ผมยังไม่ดูว่าเป็นรองเท้าอะไรแต่ว่าส่วนมากที่เขาใส่ทุกคู่เนี่ยก็โหราคาขึ้นทั้งนั้น
อ๋อเหรออ๋อก็เลยอยากจะมีรองเท้า
จะเอามาเก็งกำไรซะหน่อย
อ๋อ
นะครับ
วันนี้ใส่เลยไหม
วันนี้ใส่รองเท้าหนังธรรมดาอ้าว